จังหวัดสมุทรปราการ แถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบแปด และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมหนึ่งชั้นห้า สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายพุทธชาติ เชื้อไทย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายไพบูลย์ พินเที่ยง นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ นางเฉลิมลักษณ์ วิจิตรานนท์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ และพันตำรวจเอกพิสุทธิ์ จันทรสุวรรณ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบางปู ได้ร่วมกันแถลงข่าวและจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบแปด สมุทรปราการเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด เมืองปราการเกม รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง โดยมีการวางแสลักลูกบอล การเปิดกิจกรรมการแถลงข่าว โดยมีผู้แทนจังหวัดสมุทรปราการ คณะผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการฝ่ายดำเนินงานจัดการแข่งขัน คณะอนุกรรมการจัดการแข่งขันแต่ละชนิดกีฬา ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดในเขตภาคหนึ่ง อาทิ จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ตราด ระยอง ชลบุรี สมุทรสาคร จันทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สระแก้ว นครนายก ปราจีนบุรี และจังหวัดปทุมธานี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก สำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสมุทรปราการเกม และเมืองปราการเกม รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งในครั้งนี้ ได้มีการพูดถึงภาพรวมของจังหวัดสมุทรปราการในการจัดการแข่งขัน ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่เน้นย้ำในการแข่งขัน การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และรวมไปถึงการดูแลสุขภาพของนักกีฬา และความปลอดภัยในทุกๆด้าน มีการแสดงกองเชียร์จากมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก และการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในแต่ละประเภท จังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด สมุทรปราการเกมและการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด เมืองปราการเกมรอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งขึ้นทั้งนี้การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด สมุทรปราการเกมรอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ส่วนการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด เมืองปราการเกมรอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ News ยี่สิบสี่ เดียวสราวุธคงศิลป์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน